เป็นรถแข่งหมายเลข หนึ่งสามกรวิวัฒน์จิระพีรพัฒน์ครับ เค ทู Enduro Morin JOMTHAI by YRC Racing Team อ้าวรถแข่งยังไม่มาหรอผมดูก็มาแล้ว ไม่มั้ง อ๋อ Starting Lap ถูกต้องเดี๋ยวรอรถแข่งสักครู่หนึ่งนะฮะ อ้าวก็ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันวันนี้ฮะสนุกทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ สี่สิบสองสู้ๆครับเป็นห่วงหกห้าจังเลยฮะ หกห้านี่มาไอในรุ่นไหนครับ รักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาได้เลย
ศักดาวิทยาโลดวงไงหกห้า
อ๋อ
เอ็ม ที
ครับ ยี่สิบสามสู้ๆยี่สิบสามสู้ๆสี่สองสู้ๆ
รุ่นนี้บอกเลยครับคุณชนะทุกท่านครับตั้งการน้ำร้อนรอเลยครับเดือดแน่ๆ
ครับ ตั้งอะไรนะ
เอ็ม ที นี่บอกได้เลยว่าเดือดแน่ๆเป็นรุ่นรองที่มีความเร็วสูงสุดในงานวันนี้ เอ็ม ที หกแปดศูนย์ Class A และ Class B มี Time Ranking ด้วยนะครับในรุ่นนี้
มีครับ
สำหรับ Class B ต้องขี่
หนึ่งแปดนะฮะ
หนึ่งนาทีสิบแปดครับถ้าเกินหนึ่งนาทีสิบแปดเนี่ยถือว่าทะลุ
ไม่ใช่ฮะ time ranking สิบแปดวิ
สิบแปดวิ
ใช่
เอาตามนั้นนะ <laughs> ขี้เกียจขัดแล้วเมื่อยมือ
หนึ่งนาทีหนึ่งแปดครับ time ranking ครับ
อ่ะ
รถแข่งสิบสองคันฮะรุ่นนี้
คือ ถ้าขี่หนึ่งนาทีสิบเจ็ด เก้าเก้าเก้าก็ขอบคุณครับ
ครับผม
ได้หน้าไม่ได้ถ้วย มาก่อนได้หน้าคนมาช้าได้ถ้วยรางวัล
คุณมาช้าได้พิตตี้
ครับ
ยืนข้างพิตตี้เลย
อ่าตากล้อง
แล้วทำไมผมสังเกตทำไมคุณไม่ไปยืนข้างที่หนึ่งเวลาเขา ได้รับรางวัลทำไมคุณมายืนข้างพิตตี้
ไม่ไม่ผมผมจะ tie-in มาดามฟิน
<laughs>
<laughs> ดมน้ำหอมพิตตี้เหรอ
ครับ
อ่ะตากล้องพร้อมครับ grid start ที่หนึ่งครับ
grid ที่หนึ่งฮะ มาเลยครับนี่ฮะหมายเลขยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าครับทัดพึ่งพิทยากุลครับ
จากทีมไม้มี
ครั้งแรกเลยนะรู้สึก
ใช่น่าจะมือใหม่นี่ครับหมายเลขหนึ่งสามใน
ผมจะการแข่งขัน
grid ที่สองครับ
โซ่ JOMTHAI มายืนข้างๆครับ
กรวิวัฒน์จีราพีรพัฒน์ เค ทู Enduro โมริน JOMTHAI by YRC ไฟว์ Racing Team grid ที่สามครับหมายเลขสามเก้า
กริดสิงหเทพ
คุณ ซี พี ทู Racing Team
หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เจ็ดสิบเอ็ด ชาคริตวิชราลาบ Racing
ลาบเลสซิ่ง นี่ฮะ ชาคิดนี่เพื่อนผู้ชายเยอะนะฮะ
ยี่สิบสามครับ ธนรัตน์ธาราชัด ซี พี ทู Racing Team
แหมมีตัวเป่าลมด้วย
ครับ
ผมเกลียดไอ้ตัวเป่าลมอะฮะ
เจ็ดสิบห้าครับสุรศักดิ์หมื่นแก้ว
ถ้า
เค ทู Enduro โมริน JOMTHAI by YRC ไฟว์ Racing Team
โอ้ย เอาครับนี่ครับพัดให้เลยฮะเดี๋ยวเป็นลมครับบุรพาหีบศพหมายเลขยี่สิบเท่าไหร่นะ
เก้า กาลันยูจากสุดุลจากสบุรพาหีบศพ ซี พี ทู Racing Team
เก้าสิบแปด
กริดที่แปดรถแข่ง หมายเลขเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเป็นพงษ์ทัศน์ลักจิตครับ
พงทัศน์
ซี พี ทู Racing Team ฮะ
ครับกริดที่เก้าก็จะเป็นรถแข่งหมายเลขสี่สิบหกครับ
ที่ตามไปเป่าทุกอันเลย
นครินทร์คำแก่น ซี พี ทู Racing Team
อ่านี่ฮะเหมาเลยนะครับรอบนี้ ซีพี
ครับ
ทู
ที่ในกริดที่สิบรถแข่งหมายเลขหกสิบห้าครับศักดาวิทยาโรจนวงศ์ twenty-seven การาดโซนนนท์ Racing Team
จากโซนนนท์นะครับ
ครับแล้วก็หมายเลข
นี่มาทั้งครอบครัวเลยฮะ
สี่ สองศูนย์ชัยพฤกษ์กันต่าย เค ทู Enduro โมริน JOMTHai by YRC5 Racing Team ครับ
นิกกี้ครับพี่กวางบอกให้รอพี่กวางด้วยครับทีมพี่กวาง
ครับ
JOMTHai เดี๋ยวพี่กวางวิ่งไม่ทันครับ
ครับผมหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับปิดท้ายนะฮะอภิวัตเจี้ยงยี่ครับ
อ่า
เค ทู Enduro โมริน JOMTHai by YRC ไฟว์ Racing Team ส่งเข้าประกวดสี่คันด้วยกันฮะ
หมวกน็อกเรียวด้วยนะครับ
ครับ นี่ฮะก็เป็นภาพนะฮะโอ้หมายเลขยี่สิบสามเด็กชาย
เด็ก เด็กชายธนรัตน์ธาราฉัตรนะครับผู้ปกครองกรุณาพาไปถ่ายรูปในสนามหน้าด้วยนะครับ
<laughs> ไม่ยอมไปถ่ายรูปโปรไฟล์ก็จะขึ้นเป็นรูปดำๆในภาพกราฟิกนะฮะ
หล่อมากแล้วทุกคนถ่ายหมดเลยยกเว้น
ธนรัตน์
เด็กชายธนรัตน์
ครับ สอบุรพาสู้ๆ
ถ้าเอาความหล่อเลยนะ ชัยพฤกษ์ชนะ
ครับ
ชัยพฤกษ์ชนะไปเลยเรื่องความหล่อ
เอฟ ซี จากกำแพงดินครับ ดีเจที
เดี๋ยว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 กำแพงดินเอ่อพี่ปิงครับกำแพงดินนี่มันเป็นชื่อสนามแข่งเหรอครับ
หนุ่มๆ ซี พี ทู Racing Team สู้ๆค่ะใช่ครับผมพยายามสู้อยู่ฮะคุณคุณหนูโอ้โห
โอ้โหคุณหนู
very good
คุณหนูสวยนะครับ
สวยฮะ คุณหนูปูโก
คุณหนู คุณหนูจริงๆไม่น่าเป็นกองเชียร์คุณหนูเป็นพิตตี้ได้เลยนะครับ
ครับผม ผมโสดนะ
เชียร์เบอร์สิบสามครับกรวิวัฒน์สู้ๆไหนอะ
ครับ ยามาฮ่าสู้ๆฮะตะกจากคุณไตรภพ
เบอร์สิบสามไม่ได้ขี่เนี่ย
ยี่ สิบอะไรนะ
สิบสาม
มีกรวิวัฒน์จีรพีรพัฒน์ไงกริดที่สองไง
อ๋อกรวิวัฒน์จิระพิรพัฒน์อันดับสอง
คุณบอกไม่ได้ขี่เฉย กริดที่สองเลยนะ
ขอโทษ แอร์ล็อก เอ บี
เอหลักใจเย็นฮะยังไม่ถึงฮะ
สมบังซื้อใจเย็นครับปิด Wi-Fi ไปก่อนเลยครับสมบังซื้อ
เชียร์เจ็ดสิบเอ็ดฮะจากคุณเอ็ม เจ็ดเอ็ดชาคริตวิชภาฮะ
นี่ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์มาบอกเชียร์ชาคิดจากชาเขียวฮาเลยนะเนี่ย
ฮะ
ลาบเลสซิ่งสู้ๆครับ
สามนาทีที่
พี่นิกครับคุณ
ครับ
คุณอาริคารโสรสถามว่า อาร์ อาร์ เซเว่น แข่งยังครับแข่งคันแรกเลยพี่
แข่งไปรุ่นแรกเลยฮะ
คือพิธีเปิดปุ๊บก็ อาร์ เซเว่น เลยครับคุณอาริคารครับ
ใช่ฮะ
แหม รอบนี้ บริหาร ผมถามตากล้องนิดนึงครับเจ้าหน้าที่มาแชลมีอะไรดึงดูดเหรอครับพี่ แต่นี่พี่จะซูมพิตต้องพิตตี้ให้ผม
ครับนี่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 คุณฮาร์ดบอกว่า หมายเลขสามข่าวมากฮะ
ครับ
ครับ
คนนี้ครับเจ้าหน้าที่พยาบาลครับ
นี่ฮะ เมื่อวานผมทำงานมีความสุขเพราะว่าได้พี่ๆพยาบาลนี่แหละ
ครับ เจ็บป่วยให้ใช้พาราโดนเทมาเราจะพาเธอไปร้องไห้เอง น่ารักครับ
สนามหน้าไม่ต้องจ้างพิตตี้มานะ
เจ้าหน้าที่พยาบาล
เดี๋ยวเราให้พยาบาลเจ้าหน้าที่พยาบาลเป็นพิตตี้ให้ถือร่ม
สวย
ครับสวย ลมเย็นๆเริ่มมาอีกแล้วครับพี่อุ้ย
เอาครับป้าย Start Engine มาแล้วครับ
ครับ
หนึ่งนาที
รถแข่งเบอร์หนึ่งสวยมากฮะ
โอ้โห
คันนี้พิกัดหกร้อยห้าสิบซีซีครับ
เนี่ย เนี่ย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 ซิกแพคแล้วดูโอ้โห body แม่คุณเลย
ครับระบบระบายอากาศโดย เอ่อล่องฟินนะ
เขาเคยกินหมูกระทะไหมวะ
ฮะ
มัน
ไม่เคยฮะ
หุ่นดีจังดูดิ
ดีฮะ ครับ
ซิกแพคโอ้โหแม่คนเอ้ยถ้าไปอยู่กับพี่นะกินแต่ชาบู
ยังมีตังค์เหลืออยู่กับคุณนะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
บุฟเฟ่ชาบูร้อยยี่สิบมึงคิดดูเองแล้วกัน
ครับ รถแข่งหมายเลขหนึ่งสวยมาก very good
ครับ อาร์ สิบห้า กี่โมงครับ
อาร์ สิบห้า ต่อจากรุ่นนี้นี่แหละฮะต่อจาก เอ็ม ที ครับ
เหลือกี่รุ่นพี่นิกนับหน่อย
ครับ
เหลืออีกสี่ครับท่าน ท่านหนึ่งครับอีกสี่รุ่นนะ สามสิบวิจำกว่านิก เนี่ยมันต้องอย่างนี้เลย
ดี ดี
เดิมๆสวยสวยตั้งแต่คลอดเลย
คุณรู้ได้ไง
เดาเอา เอาครับ เอฟ ที โอ แปดสิบ ครับรถที่มีความเร็วนะครับในระดับรอง รองจาก อาร์ วัน เลย
เป็น Master Talk
มาซอครับ
Master Talk
แล้วดูท่าขี่ครับ
เป็นรถสไตล์ naked
คืออาร์ วันเนี่ย อาร์ วัน หรือในรถตระกูล racing เนี่ย
ครับ
หน้าติดถังหลังติดเธอนะครับเน้นหมอบ
หน้าติดถัง
แต่ เอ็น ที เนี่ยนะครับหลังตรงแขนกลาง
ครับ คือมันเป็นรถสไตล์ naked อันเนี้ย ลักษณะการขับขี่ก็จะแปลกไปจากสปอร์ตนะฮะ
แต่เขาบอก แต่เขาบอกขี่ทางไกลดีกว่าเนี่ยด้วยองศาแค่ปรับเปลี่ยนในระยะแฮนด์นะ
อืมไม่สำหรับผมไม่คือมันขี่ดี ในเมืองอะดี
อ๋อในเมือง
แต่ถ้าวิ่งระยะยาวจริงๆอะปวดหลังอยู่นะ
เลสซิ่งดีกว่าฮะ
เพราะว่ามันนั่งต้านลม
อ๋อ
ใช่
นี่ฮะ Master Talk
รอเชียร์ อาร์ สิบห้า Class A เบอร์ เก้าหนึ่งเก้า ใช่ครับ B ล้วนๆนะ ซี บี ทู Racing Team กวาดทุกรางวัลเอ้ยกวาดรางวัลทุกรุ่น จากคุณกันพร
คุณออยบอกรอเชียร์ อาร์ สิบห้า ครับ
ครับ
ชาร์จแบตรอเลยออย บอกว่าเขามีหมอดูมาด้วยครับบอกว่า ซี บี ทู กวาดรางวัลทุกรุ่นนะ เอาละครับทั้งหมดเจ็ดรอบสนามถูกไหมครับอาจารย์นิก
ถูกต้องครับเจ็ดรอบสนามฮะกับการแข่งขันในรุ่นของ Yamaha เอ็ม ที เอ่อ หกร้อยแปดสิบ ซี ซี Class A และ Class B ครับ ในรุ่นนี้ก็จะประกอบประกอบไปด้วย เอ็ม ที หนึ่งศูนย์
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ศูนย์เก้า นี่อนาคตก็จะมีเอ่อเป็น อาร์ เก้า ออกมาด้วย น่าจะเครื่องยนต์เดียวกัน
โอ้
ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นภายในปีหน้านะ ที่จัดแข่งขันกันนะครับ ศูนย์เก้า เอ้ย ไม่ใช่ อาร์ เก้า มาจับตาดูครับว่าใครจะได้ holeshot นะ เวลาในส่วนของการ qualify ค่อนข้างใกล้เคียงกันอ้าว
อ้าวดับครับขอโทษเครื่องดับสองคันแล้วออกโอ้ยแล้ว
อันดับหนึ่ง
qualify มาอันดับหนึ่ง
หมายเลขยี่สิบห้าครับคุณทัศน์
ตื่นเต้นฮะ
พิงพิทยากุลฮะ ต่อให้เพื่อน บอกว่าตัวเองขี่เร็ว
โอ้
ออกที่สุดท้ายก็ได้
แล้ว qualify มาอันดับหนึ่งเลย ปล่อยคาร์ดดับครับนี่ฮะไม่เลียผลงานไม่เลียไม่เลีย
เลียคัท
เลียคัดใช่
เลียคัทนะ
ผมพูด
อาวันแข่งหรือยังยังไม่ได้แข่งครับ
ไม่ชัด
อาวันปิดท้ายเลยฮะ
โอ้โหแล้วทีนี้ครับ
นี่ครับ จึงบอกว่าประสบการณ์ในการแข่งขันก็สำคัญฮะบางทีนักแข่งอาจจะตื่นเต้น
แต่แต่เขาเกือบรับแต่กลับมาได้
ทำไมฮะ
อยู่อันดับสองแล้วครับทัดพิงพิทยากุล
ใช่เหรอ
ทุนจะเถียงสายตาพญาเหยี่ยวผมเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งความสามารถของผม
เป็นสายตาที่ใช้มองพิตตี้บ่อย
ใช่ครับถูกต้องครับผมสามารถมองแอบมองพิตตี้ได้ภายใต้แว่นดำโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าผมมองตรงไหนนี่เป็นไงสุดนะนี่ฮะอยู่อันดับสองแล้วครับสำหรับ
ครับผม ครับ
พิง พิทยา พิงพิงผมกำลังหาชื่อคุณ ทัดพิงพิทยากุลครับ
ครับอยู่อันดับสองฮะแล้วก็อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นหมายเลขหนึ่งสามครับ กรวิวัฒน์จีรพีรพัฒน์
กรวิวัฒน์จีราพิรพัฒน์
กรวิวัฒน์นี่จาก เค ทู Enduro โมริน JOMTHai by YRC5 Racing Team ครับอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว แล้วขึ้นมาแล้วครับอ้าวแล้วมีมามืดครับ
คือ มันมี time ranking แต่เดี๋ยว ranking มันหนึ่งนาทีหนึ่งแปดไม่ใช่เหรอฮะยังวิ่งกันอยู่สองหกอยู่เลย
กระบี่ล้วนๆไง
อ๋อ
เฮ้ยมันมีมามืดขึ้นมาคันหนึ่งรถสีดำชุดสีดำครับคุณรัฐทุกท่านครับ
หมายเลข
หมายเลข
สามเก้า
สามเก้ากฤษสิงหาเทพครับกฤษขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งครับแซงจากซ้ายสุดขึ้นมาครับ
นี่ไงกฤษสิงหเทพ ซี บี ทู Racing Team ครับ
แล้วพอถึงโค้งขวางนี้กิจยกครับ <laughs> ทางตรงโคตรเท่ โอ้ยกิจจะโดนเสียบครับตอนนี้กับโค้งร้อยอา
ครับ
โดยทัดครับ แหมแล้ว
คุณทัศน์พิงพิทยากุลนะฮะ
แล้วตอนนี้ผู้นำกับผู้ตามนี่ชื่อพยางค์เดียวหมดเลยนะทั้งทัศน์ทั้งกิจครับ
ครับ
เอาครับ ใจเย็นๆครับเพิ่งผ่านไปสองรอบเองครับอย่าเพิ่งแรกครับใจเย็นๆครับ เอาครับผ่าน S นี้แล้วครับ เอส หนึ่ง ครับ
อันดับสามตอนนี้น่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งสามนะกรวิวัฒน์จีระพีรพัฒน์นะอยู่ในอันดับที่สาม
ครับ หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมีลุ้นหมดเลยแล้วบีนะครับบอกเลยเลยขี่แบบบานๆเลยครับบ้านๆเลยฮะ
ครับ
ดูฮะ racing line แบบแปลกๆมากครับนี่แหละฮะ
มือใหม่มือใหม่
เสน่ห์ของมือใหม่ครับ เอาครับทัดโดนแล้วครับ
ตีคู่มาห้าช่วงทางตรง
ตีคู่มาแล้วครับ โอ้โหกิจ
ผมได้ยินเสียงคนลากรอบตัด
กิจสิงห์เทพครับโดนทัดแซงขึ้นมาจากโค้งในครับ ในซ้ายครับ เอ็ดดีขึ้นไปแล้วครับดูจากตาผมบอกเลยตอนนี้คนนำคือ ทัดพิงพิทยากุลครับ ขึ้นนำอันดับหนึ่งแล้วครับนั่นแหละครับชุดนั่นแหละครับใหม่ยันชุดอ่ะคุณดูทัดอ่ะ
พยายามบวกลึกรถมีอาการนิดนึงฮะ
สนามแรกคือเข้าในเกินครับเลยต้องใช้เบรกเยอะครับ โอ้โหครับสามสิบเก้า สิบสาม แต่เวลา best lap ที่ดีที่สุดในรอบนะครับสำหรับรอบนี้คือกรวิวัฒน์จิราพิรพัฒน์นะครับ
ครับ
ทำเวลาดีสุดครับหนึ่งนาที ยี่สิบจุดเก้าศูนย์แปด ครับเห็นสีชมพูไหมครับเกาะอยู่ที่ชื่อของกรวิวัฒน์จิราพิรพัฒน์ครับนั่นคือผู้ที่ทำ best lap ในรอบนี้รอบที่สองครับ
ซึ่งอยู่อันดับสามฮะถ้าดูจากเวลาต่อรอบมีโอกาสสูงมากครับที่จะไล่เก็บสองคันข้างหน้านะฮะ
ครับ แม่ดีฮะชอบฮะผู้นำชื่อสั้นๆแบบนี้พากง่ายครับทัศหรือกิจครับ คุณทัช ต้องออกชื่อเสียงเยอะคุณทัช พิงพิทยากุลครับ หรือกฤษครับแล้วดูทางตรงเลยครับกฤษบิดขึ้นมาแล้วครับอีกครั้งไหมที่กฤษจากซ้ายสุดกฤษสิงห์เทพครับ บีมาแล้วครับด้านหลังหมายเลขสิบสามกรวิวัฒน์จิราพิรพัฒน์ครับเพราะกรวิวัฒน์เร็วจริงนะครับ เวลาต่อรอบเร็วกว่ารถที่อยู่ด้านหน้ามากฉะนั้นแล้วถ้ากฤษสิงห์เทพยังปิดลายไม่ดีโดนครับผมบอกแล้วว่าโดน นี่ครับสิบสามขึ้นมาเอาบานครับโอ้ยใหม่จริงๆนิกกี้ครับช่วยกันสนุกกับการพากย์ด้วยครับผมเดี๋ยวกูเหนื่อยครับพี่ครับ
ไม่รู้เห็นพี่พูดไม่มีช่องให้ขึ้นผมก็เลยเงียบ
โอ้โห ต้อง wake up ดิปะโถคุณจะพากให้เป็นสารคดีเหรอเก้าสิบแปดมาแล้วครับกาลันยูจักสุดุลครับ หนึ่งนาทีสิบเก้า เฮ้ยมันเริ่มเบียดทาง ranking ไปเรื่อยๆแล้วนะนิกกี้
สิบแปดทำ ranking เร็วสุดในสนามตอนนี้คือหมายเลขยี่สิบห้าครับคุณชัดพิงพิทยากุลครับหนึ่งนาทีหนึ่งแปดจุดหกนะฮะตามมาด้วยหมายเลขอันดับสองครับหมายเลขสามสิบเก้ากฤษสิงหเทพครับหนึ่งเอ่อหนึ่งนาทีหนึ่งเก้าจุดหกนะฮะและอันดับสามหมายเลขสิบสามกรนิวัฒน์จีระพีรพัฒน์หนึ่งนาทีหนึ่งเก้าจุดสามนะฮะ
ครับ ผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีมต้องดู time ranking ดีๆนะครับตอนนี้ทัดอยู่เส้นบางๆแล้วนะครับ ถ้าขี่เร็วกว่าหนึ่งนาทีสิบแปดลิเกเลิกครับ มีท่าแต่ไม่มีถ้วยครับ ฉะนั้นแล้วต้องคุม control การขี่ดีๆถ้าทะลุเกินหนึ่งนาทีสิบแปด จะสนุกนะ โอ้ดีครับผู้จัดการทีมมาร์คมาดี
ในรอบที่ผ่านมาวิ่งกันอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งเก้านะฮะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่น่าเสียดายฮะสำหรับหมายเลขสิบสามเมื่อสักครู่นะครับพลาดที่โค้งสองแล้วก็หลุดออกไปครับตอนนี้พยายามไล่กลับขึ้นมาใหม่นะฮะแต่อย่างที่แจ้งไปนะครับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่นะฮะเวลาค่อนข้างใกล้เคียงกันกับการแข่งขันอีกสามรอบสนามที่เหลือนะฮะอันดับสามนี่หมายเลขสิบสามกรวิวัฒน์พยายามนะครับไล่แซงคันข้างหน้านะครับกฤษสิงหเทพเดี๋ยวต้องดูว่ารอบนี้เขาจะสามารถปั้นคันเร่งขึ้นมาได้หรือเปล่าหลังจากออกจากร้อย
กรวิวัฒน์
อาร์ ครับ
กรวิวัฒน์อยู่สี่ครับ กิจอยู่สามครับ ตอนนี้ครับคนที่ขึ้นมาเป็นม้ามืดครับคือการันยูจักสุดุลครับอยู่ในอันดับที่สองครับรถโชคสีทองนี่ครับแล้วลัดเลยครับเอเปกนี้โอ้โห โดดเลยครับ ไม่เข้าโค้งตามแม่สั่งครับเข้าขัดใจแม่มากเลย โอ้เอาแล้วครับหมายเลขยี่สิบห้าครับ และหมายเลขเก้าสิบแปดครับ
ครับประชาสัมพันธ์ครับคุณวีรยุทธ์รักษาวงศ์ครับญาติมหานะอยู่ที่พิษห้านะครับคุณวีรยุทธ์รักษาวงศ์นะฮะญาติมหาที่พิษห้านะครับรบกวนไปหาญาติของท่านด้วยนะฮะไปคู่กันมาช่วงทางตรงตรงนี้เดี๋ยวมาดูที่โค้งหนึ่งครับว่าจะสามารถไหลลึกลงมาได้หรือเปล่านะครับระหว่าง battle ชิงอันดับสามนะฮะระหว่างสามเก้าคุณกฤษสิงหเทพและหมายเลขสิบสาม กรวิวัฒน์จีระพีรพัฒน์นะฮะกำลัง
บี้เลย
นี่ไงขึ้นมาแล้วนี่
บี้เลย
ขึ้นมาแล้วฮะ
แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาขึ้นไปอยู่อันดับสองเลยนะคุณกฤษสิงห์เทพสุดยอดเลยนะ
ครับ
โอ้โห
อันดับหนึ่งยาวๆครับคุณชัดพิงพิทยากุลนะฮะทำเวลา best lap ในรอบที่ผ่านมาหนึ่งนาทีหนึ่งแปดจุดหนึ่งแล้วด้วย
เดี๋ยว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 
ค่อนข้างจะเบียด time ranking นะฮะณ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ตอนนี้
รีบโบกเร็ว ใจเย็นๆนะ เอาแล้วครับ ตอนนี้ฮะ
อันดับสองครับคุณการัญยู จากสุดุลพยายามกดคันเร่งหนีหมายเลขสามเก้ากฤษสิงหเทพอยู่ครับแต่กฤษสิงหเทพต้องบอกเลยว่าช่วงท้ายของเกมการแข่งขันทำได้ค่อนข้างดีฮะหมายเลขสามเก้านี่ฮะนี่ตัวเลขเบอร์สีเขียวๆครับ
พี่นี่ครับ รถในทรงนี้ถ้าปีนเป็กใน เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นี่มีผลเสียยังไงครับ
ปีนได้ฮะ ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยครับ
อยู่ที่จังหวะการพลิกรถเลยครับถ้าจังหวะพลิกแม่นรถตั้งตรงก็สามารถปีนได้ฮะ แต่ถ้า ปีนในจังหวะที่รถเอียงอยู่ก็จะเกิดอาการฮะ
เรียบร้อย
อะไร นี่ไง
บอกแล้วไม่ส่ง
นี่ไง
อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
รอบสุดท้ายของการแข่งขันฮะ น่าเสียดายครับนี่นี่นี่ผมลุ้นหมายเลขเก้าแปดอยู่ <laughs> เฮ้ยสองคันนี่
อ้าว
สองคันฮะ
ครับ
ทะลุไปแล้ว
ลิเกเลิกครับ
ลิเกเลิกเลย
ครับ
สองคันฮะ
ครับ
เอาแล้วหมายเลขสิบเอ็ดผมหายไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ คันไหนนะ
ไว้สิบสามป่ะ เดี๋ยว
ใช่ ขี่เร็วผมบอกแล้วเขาขี่เร็วกว่าคันที่นำหน้าเยอะเลย
ทะลุไปสองคันครับคุณผู้ชมฮะแจ้งเพื่อทราบก็คือน่าเสียดายนะฮะก็ต้องขออภัยและเสียใจด้วยสำหรับแฟนๆหมายเลขยี่สิบห้าคุณทัศน์ พิงพิทยากุลครับคุณทะลุไปที่เรียบร้อย
เครียด
และหมายเลขหนึ่งสามกรวิวัฒน์จีรพิรพัฒน์นะฮะ
back in back
ยินดีด้วยสองคันฮะ กรุณาขึ้นไปคลาส A ฮะทะลุครับ
ครับ
อันดับหนึ่งตอนนี้ฮะคือหมายเลขเก้าแปดเดี๋ยวมาดูตัดทรานสปอนเดอร์รอบนี้การรับธงตารางหมากรุกวิ่งอยู่หนึ่งนาทีศูนย์เอ่อศูนย์หนึ่งแปดจุดศูนย์ ดูว่ารอบนี้จะทะลุไหม
อันดับสอง กฤษสิงหเทพครับ เรียบร้อยครับพัดพิงวิทยานุกูล ไม่มีถ้วยครับ
อ้าว
โอ้ ยส้มหล่น
รอบสุดท้ายทะลุไปสามคัน
สองสาม
นี่ไงผมบอกแล้วหมายเลขเก้าแปดเนี่ยที่ผมบอกว่ารอลุ้นรอบสุดท้ายทะลุหรือเปล่าทะลุจริงๆครับ กาลันจากสุดุลครับทะลุครับ ฉะนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งนะฮะก็คือหมายเลขสามสิบเก้ากฤษสิงหเทพครับอันดับสองหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับชาคิด
สามสิบเก้า ชาคริต
วีรชาอันดับสามหมายเลขเจ็ดสิบห้าสุรศักดิ์หมื่นแก้วอันดับสี่ หกสิบห้าศักดาวิทยาโรจนวงศ์อันดับห้าหมายเลขยี่สิบสามธนรัตน์ธาราฉัตรหนึ่ง สอง สามที่จบในภาพเมื่อสักครู่คือทะลุหมดเลยครับ
คุณแมน
โอ้โห
คุณแมนบอกพี่เราทะลุไปแล้ว
ครับ
คุณแบ็คบอกเครียดคุณแบ็ค
สออรุณหิมสบอกว่าเตรียมอัดฉีด
ไหนข้างไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ยี่เบอร์เก้าแปด
เบอร์เก้าแปด
เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดทะลุฮะ
ทะลุ
ไม่ต้องอัดฉีดฮะทะลุฮะ
นี่ โอ้ไม่ต้องอาชีพล้างเฉยๆก็ได้ครับพี่
ไม่ต้องรับฮะเก้าแปดฮะทะลุฮะ
อ่าสอสอบุรพาอิ่มสมครับเก้าแปดทะลุครับ
ทะลุฮะ
เลย time ranking ฮะขี่ดีครับ แต่เลย time ฮะ
ขออนุญาตพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับโฉมหน้านักแข่งในรุ่นนี้กันครับสักครู่หนึ่งครับ
ฟ้าสูงเท่าไรจะบินไปให้สูงกว่าจุดหมายไกลเท่าไรจะพุ่งไปให้ไกล